ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าขายดีที่สุดของ Ford เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือ Ford Everest แต่ที่ผมขับเนี่ยก็คือ Ford Everest Sport นะครับ กับขุมพลังที่เขาให้มาเนี่ย สองพัน ซีซี แต่เป็น สองพัน ซีซี ที่โหด แล้วก็ งงๆมากกับตัวถังที่ Ford ได้ สร้างมาใหญ่มากๆ กับแรง torque ที่ผมเหยียบไปเนี่ย โหมันพุ่งมากๆเลยกับตัวเจ้า Everest Sport ตัวนี้นะครับ ก็ภายในก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว Ford Raptor หรือ Ford รุ่นอื่นๆมาก ด้วย character ของ Ford ก็ ค่อนข้างที่จะใส่ใจของการเป็นผู้โดยสารนะฮะ มีห้องผู้โดยสารที่ค่อนข้างใหญ่และนั่งสบาย กับค่าตัว ที่ Ford เขาให้มาแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครนะครับสนใจอยากมาทดลองขับไปทดลองได้ครับที่ Ford Ek สีลมนะครับ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าทุกท่านที่เข้าไป test ได้นะครับ ลองไปขับกันครับ